แต่เรานี้จะมา Marichyasana
Narong Yoga อีกรอบหนึ่งครับวันนี้เจอกัน
เป็น Marichyasana C นะครับวันนี้ ไม่มั่นใจว่ามุมกล้องได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ครับแป๊บหนึ่งนะครับขอขยับไปไกลอีกนิดหนึ่ง เพราะอาจจะไกลไปนะครับ <laughs> อันนี้เหมือนกับว่าเรามาไลฟ์เจอกันสองครั้งเลยวันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงดูในช่อง YouTube ว่าชัดเจนหรือไม่มุมกล้องได้หรือไม่และที่สำคัญอยากเช็คเสียงด้วยนะครับ สำหรับคนไหนที่เข้ามาแล้วก็รายงานผลการรับชมนะครับแล้วก็เสียงด้วยนะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับวันนี้เพื่อไม่เสียเวลาเรามาฝึกกันเลยนะครับสำหรับ Marichyasana แบบ C นะครับ โอเคครับขั้นแรกเรามา warm up ร่างกายก่อนนะครับด้วยท่าไขว้ขาบิดตัวนะครับแบบหนึ่งเราจะนอนราบลงกับพื้นนะครับชันเข่าสองข้างกางแขนคว่ำฝ่ามือเสมอไหล่ ยกขาด้านซ้ายขึ้นครับและไขว่ห้างมาทางขวา ถ้าทำได้นะครับสอดฝ่าเท้าด้านซ้ายไปใต้น่องขวาครับ ขยับเท้าซ้ายไปทางซ้ายนะคะขยับเท้าขวาไปทางซ้ายครับล้มเข่าสองข้างมาทางขวา ครับ หงายฝ่ามือด้านซ้ายเหยียดแขนด้านซ้ายไปไกลๆแล้ววางฝ่ามือลงเราจะนับสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคลายครับกลับขึ้นมาใหม่นะครับเราจะเปลี่ยนข้างครับ เปลี่ยนข้างครับยกขาด้านขวาขึ้นไขว่ห้างมาทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าทำได้สอดฝ่าเท้าด้านขวาไปทางน่องซ้ายครับขยับเท้าซ้ายมาทางขวานะครับ ขยับเท้าซ้ายมาทางขวา ลบเข่าสองข้างไปทางซ้ายครับบิดตัวมาทางขวาหงายฝ่ามือขวา ครับยืดไหล่นะครับยืดไหล่ขวาบิดตัวนับสิบเช่นเดียวกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบและคลายครับจากนั้นครับตามด้วย Happy Baby นิดนึงเปิดสะโพกขาหนีบนะครับ เกี่ยวนี่ขึ้นไปเท้าก็ได้ครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมา กดข้อศอกเดี๋ยวจะมุมด้านข้างให้ดูนะครับ ครับแล้วก็ ค้างไปครับหนึ่ง สองต้องพยายามขมวดหน้าท้องและดันก้นข้อศอกลงมาที่พื้นก็พยายามดันก้นต้านลงไปที่พื้นนะครับ สองเดี๋ยวขอหรี่เสียงนิดหนึ่งนะครับ มีเสียงดังนิดหนึ่งรบกวน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใครครับนะครับหายใจเข้าลุกขึ้นมานั่งครับ นั่งสบายๆนะครับเปิดสะโพกนิดนึงโดยท่า บัดโกนาสนะหรือผีเสื้อนะครับ หายใจเข้าเงยศีรษะขึ้นเกี่ยวด้วยหัวแม่เท้าก็ได้นะครับหายใจเข้าเงยศีรษะขึ้น ก้มพับตัวลงไปนับสิบเช่นเดียวกันยืดหลังนะครับสะโพกขาหนีบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหายใจเข้าเงยศีรษะพยุงตัวเองขึ้นและหายใจออกชันเข่าด้านขวานะครับ แขนด้านซ้ายครับตวัดลอดใต้หัวเข่าด้านขวาไปครับ ยกแขนด้านขวาไปด้านหลัง จับครับ มือซ้ายจับข้อมือขวานะครับบิดตัวแล้วก็เหยียดขาด้านขวาออกไปเฉียงนะครับเฉียงมาทางขวา โน้มตัว บิดไหล่เป็นการเปิดไหล่นะครับยืดไหล่หนึ่ง สอง ที่สำคัญยืดหลังนะครับพยายามยืดหลังนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นครับก็คลายกลับขึ้นมา ครับเราจะเปลี่ยนข้างนะครับประกบฝ่าเท้าสองข้างเข้ามาเหมือนเดิม ครับมือครับชันเข่าด้านซ้ายครับยกแขนด้านขวาครับตวัดนะครับอ้อมมา สอดไปใต้หัวเข่าด้านซ้าย ครับ เบี่ยงแขนด้านขวาด้านซ้ายครับไปด้านหลังขวาจับซ้ายนะครับ จับข้อมือให้ถึงครับ แล้วก็เหยียดขาด้านซ้ายออกไปเฉียงตัวนะครับ ยืดตัวบิดไหล่สะบักขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นครับหายใจเข้าและหายใจไกลกลับขึ้นมา จากนั้นครับเหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าเราจะเริ่มจากปัจจิโมตนาสนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูง ยืดตัวนะครับดึงต้นแขนยืดลำตัวขึ้นเหยียบปลายเท้าแหงนหน้ามองสูง หนึ่ง โน้มมาข้างหน้านิดนึงพยายามโน้มมาข้างหน้านะครับ สังเกตขาหนีบออกแรง ครับสอง สาม สี่ ห้า หกพยายามออกแรงที่ต้นแขนนะครับต้นแขนบ่าไหล่สะบักต้นคอเจ็ด แปด เก้า สิบหายใจเข้าครับหายใจพับตัวลงไปยืดตัวเอื้อมมือไปไกลๆครับย่อนข้อศอกยืดแผ่นหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหายใจเข้าเงยศีรษะขึ้นยกแขนสูง หายใจเข้ามือลงมาที่พื้นนะครับจากนั้นครับพับเท้าด้านขวาขึ้นมา เป็นอัตดบัตมะนะครับ ครับยืดแผ่นหลังยืดตัวยืดแผ่นหลังครับพยายามยืดตัวเห็นไหมครับยืดแผ่นหลัง คือการยืดเหมือนโน้มมาข้างหน้านิดนึงสำหรับ Narong Yoga จะนึกเสมอว่า อาสนะบิดตัวกลุ่มบิดตัวเปรียบเสมือนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของ forward bend หรือการพับมาข้างหน้านะครับจากนั้นครับพับขาด้านซ้ายขึ้นมา เป็นปัทมอาสนะครับ ครับจากนั้นครับมืออยู่ที่หัวเข่ายืดตัว ยกแขนด้านซ้ายครับ เบี่ยงไปข้างหลังตวัดมาจับฝ่าเท้าด้านซ้าย ยกแขนด้านขวาตวัดมาจับฝ่าเท้าด้านขวาต้องยืดหลังนะครับยืดหลังจับ เดี๋ยวยืดตัวขึ้นหนึ่ง สองต้องดึงไหล่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหายใจเข้าครับพับลงไปครับ ดันหน้าอกครับยืดหน้าอกค่อยๆพับลงไป เมื่อไปสุดแล้วค่อยๆเลื่อนคางหรือหน้าผากลงไปที่พื้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหายใจเข้าเงยศีรษะพยุงตัวเองขึ้นยืดหลัง และหายใจออกคลายครับจากนั้นคลายช่วงขาสองข้างออกมานะครับ คลายออกมา ครับ ครับถูกต้องครับจากนั้นครับมือช้อนไปหลังหัวเข่ากางขาออกแล้วมายืดก่อนนะครับจากเมื่อกี้ครับพอประมาณนะครับ เมื่อวานเราโฟกัสไปแล้วนะครับกลุ่มท่าพวกนี้หายใจเข้าครับหายใจก้มพับตัวลงไปออกแรงตรงนี้ครับตรงที่เราจับนะครับ ฝ่าเท้าจะตั้งหรือเหยียดก็ได้แต่ต้องระวังใต้หัวเข่านะครับ หายใจเข้าครับหายใจออกพับตัวลงไป เท่าที่ได้ครับ ไม่ต้องแตะพื้นก็ได้นะครับเป็นการสร้าง สร้างแรงต้านครับ หนึ่งสาเหตุที่วันนี้ไม่ไม่ลงพื้นเพราะว่าเดี๋ยวไมค์จะกดไปที่พื้นจะไม่ได้ยินนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหายใจเข้าเงยศีรษะพยุงตัวเองขึ้นยืดหลังและหายใจออกมือช้อนใต้หัวเข่านะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครับจากนั้นก็เหยียดขาด้านซ้ายออกไป ขาด้านขวาครับค่อยขึ้นมาครับเป็นอัดดปัตมะครับ จับเราจับแบบนี้ก็ได้นะครับจับแบบนี้เวลาจับเราช้อนมาครับ ที่ติดสะดือแล้วค่อยๆวางลงมา เอียงมาทางขวานิดนึงระวังสะโพกมาใหม่ ยกแขนด้านขวาขึ้นมาเสมอแล้วเวียงไปข้างหลังครับยืดตัว ตวัดมาจับฝ่าเท้าด้านขวาด้านหลัง หายใจเข้ายกแขนด้านซ้ายขึ้น และหายใจออกก้มพับตัวลงไป จับข้างฝ่าเท้าแล้วยืดหลังครับยืดหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหายใจเข้ายกแขนด้านซ้ายครับ และหายใจเข้าเวียงแขนด้านขวาครับมาที่ฝ่าเท้าด้านซ้ายมือซ้ายครับมาที่หน้าแข้งขวา ต้านบิดยืดตัวขึ้น หนึ่งบิดแล้วก็พยายามบิดไปด้านหลังดึงไหล่ด้านซ้ายไปด้านหลังนะครับ มองไปด้านหลังหรือประมาณมองไปที่เหลือบสายตามองไปที่ไหล่ซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเราต้องต้านเข่าด้านขวากดลงไปที่พื้นนะครับต้านเข่าขวากดลงไปที่พื้นครับแล้วก็บิดตัวครับ แปด เก้า สิบใครกลับขึ้นมา ที่เข้าแล้วหายใจออกครับ ทีนี้เราก็มีความพร้อมทำ Marichyasana C สำหรับฝั่งด้านขวาครับ ตั้งฝ่าเท้าออกมา ฝ่าเท้าห่างเท่ากับเห็นไหมครับฝ่ามือหนึ่งฝ่ามือหนึ่งห่างจากอีกต้นขาอีกข้างหนึ่งสอดมือลอดได้นะครับ ฝ่าเท้าเราตั้งครับ หน้าแข้งกับหัวเข่าระดับเดียวกันส้นเท้าไปประมาณระดับสะโพกนะครับหรือห่างออกมาเล็กน้อยครับจากนั้นครับ ยกแขนด้านซ้ายครับ หายใจเข้าหายใจออกครับ ต้านนะครับ ต้านเลยครับ เราต้องใช้สะโพกนะครับสะโพกขวาต้านกับไหล่สะบักซ้ายต้านด้วยกันต้านดันกันครับดันกันไว้ครับมือขวาค้ำลงไปที่พื้นหนึ่ง พยายามยืดหลังขึ้นนะครับสองแล้วก็บิดไปข้างหลังสาม สี่ ห้า หก พยายามอย่าให้เข่าด้านขวาไปทางซ้ายนะครับพยายามต้านเข่าหรือต้นขาด้านขวามาทางขวาครับ เจ็ด แล้วก็บิดตัวไปด้านหลังแปด เก้า สิบขึ้นนะครับจังหวะที่เราต้านต้นขากับหัวเข่าด้านขวามาทางขวาให้เราตวัดมือ แล้วให้เราตวัดมือด้านซ้ายนะครับมาครับ ตวัดมา ยืดตัว แล้วก็ยกแขนด้านขวาครับไปด้านหลัง มือซ้ายจับข้อมือขวา พยายามยืดตัวพยายามจะโน้มตัวไปข้างหน้านะครับนะครับพยายามเราไม่เอนไปข้างหลังแบบนี้พยายามยืดตัวขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็บิดตัวเพิ่ม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับต้านเข่ามา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่อยๆคลายครับคลายกลับมา เห็นไหมครับเราก็ได้แล้วหนึ่งข้างทีนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งข้างครับ เหยียดขาด้านขวาออกไป ซ้ายครับพับขึ้นมาครับเดี๋ยวทำตามฝั่งนี้นะครับ จะได้เฉียงนะครับจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ ซ้ายครับยกจับขึ้นมาแบบนี้ครับ เป็นมาอันดาปตมะช้อนน่องขึ้นนะครับส้นเท้าชิดใกล้ๆสะดือแล้ววางลงมา เข่าต้องผลักไปข้างหน้าอย่าเฉียงออกนะครับผลัก ลงมาข้างหน้านิดนึงโยกเอียงตัวไปทางด้านซ้ายแล้วขยับลงมาใหม่ เห็นไหมครับยกแขนด้านซ้ายเบี่ยงไปด้านหลัง ต้องยืดตัวนะครับยืดตัวมือมาจับฝ่าเท้าด้านซ้าย ที่เขายกแขนด้านขวาหายใจเข้า ยืดตัวเหมือนเดิมหายใจออกพับลงไปยืดตัว ยืดแผ่นหลังอย่างนี้ครับวันก่อนเราโฟกัสกลุ่ม forward bend แล้วนะครับเขาพับตัวลงไป ยืดหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห หก เจ็ด แปด เก้า สิบใครหันจะเข้ายกแขนขวาขึ้น ครับเวียงแขนด้านซ้ายครับไปที่ ฝ่าเท้าฝั่งด้านขวาฝั่งนิ้วนางแล้วค่อยๆแขนด้านขวาครับค่อยๆบิดเห็นไหมครับบิดยืดหน้าอกนะครับเวลาบิดให้ยืดหน้าอก ตัดวัดมา มาที่หน้าแข้งด้านซ้าย แล้วก็ยืดตัวขึ้น แล้วก็บิดไหล่ด้านขวานะครับไปข้างหลังอีกหันมองไปด้านหลังยืดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่อยๆคลายครับจากนั้นครับคลายกลับมา แล้วก็มีความพร้อมที่จะฝึก Marichyasana C นะครับตั้งเข่าขึ้นมาเหมือนเดิม หน้าแข้งเห็นไหมครับหน้าแข้งกับหัวเข่า ฝ่ามือด้านซ้ายสามารถสอดเข้ามานะครับได้นะครับ สอดล้วงได้ครับเอามือซ้ายไปข้างหลังยกแขนด้านขวา หันเข้าครับหายใจออกครับต้านลงมา เห็นไหมครับต้านกันไว้ก่อนครับ เราต้องฝึกต้านนะครับฝึกฝึกใช้แรงต้านก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นก็ตวัดมือด้านขวาครับ นี่ครับยกแขนด้านซ้ายเบี่ยงข้างหลัง ด้านครับเดี๋ยวจะนี้ก็ทำให้มุมให้ดูมุมข้างด้านหน้านะครับดูมุมด้านหน้าครับ จับเข่าเราไม่มาทำเราไม่ทำแบบนี้นะครับเราไม่เอียงมาต้องต้านต้านต้นขาออก หนึ่งยืดตัวนะครับและบิดไปข้างหลังพยายามดันตัวมาข้างหน้านะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยืดตัว เก้า สิบค่อยๆคลายกลับมาครับ ครับครับเห็นไหมครับ Marichyasana C เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ วอร์มร่างกายให้ถึงนะครับแต่ เวลาเราฝึกในคลาสวินยาสะหรืออัตถังกาโยคะจะไม่มีเวลาให้เราวอร์มแบบนี้นะครับหรือไม่มีเวลาให้เราจัดแบบนี้เราต้องเข้าอาสนะให้ไวตามวินยาสะที่ครูหรือ รูปแบบเขากำหนดไว้นะครับว่าต้องเข้าออกตามวินยาสะแบบไหนนะครับ ซึ่งในการฝึก Marichyasana C นะครับ จะไม่ยากถ้าเราเปิดฝึกการเปิดสะโพกบ่อยๆและการเปิดฝึกเปิดไหล่นะครับไหล่สะบักบ่อยๆสองจุดนี้นะครับเปิดไหล่เปิดสะโพกให้บ่อยขึ้นเวลาเราฝึก Marichyasana C จะง่ายมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ Narong Yoga ถือเสมือนหนึ่งว่า ท่าบิดตัวหรือทวิต เป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นแขนงหรือส่วนหนึ่งของ forward bend นะครับฉะนั้นเวลาฝึกพวกท่าบิดตัวต้องพยายามดันตัวมาข้างหน้าเฉพาะโดยเฉพาะท่านั่งนะครับเดี๋ยววันต่อๆไปเราจะมาโฟกัสกลุ่ม บิดตัวในท่ายืนหรือกึ่งยืนกึ่งนั่งดูบ้างนะครับเพราะว่า จะได้สังเกตว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรกับท่านั่งการออกแรงย่อมมีความแตกต่างเพราะมีการทรงตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับฉะนั้นถ้าเราฝึกในท่านั่งคล่อง ก็ไม่เป็นการรับประกันนะครับว่าจะฝึกในท่ายืนได้คล่องขึ้น ฉะนั้นเราต้องพยายามฝึกในท่ายืนหรือว่ากึ่งยืนกึ่งนั่ง หรือ กลุ่มนั่งเราต้องแยกออกนะครับทั้งสองส่วนนี้ ออกแรงกล้ามเนื้อที่มีความแตกต่างกันในท่านั่งอาจจะมีการทรงตัวที่น้อยเน้นยืดแล้วก็ออกแรงนะครับที่สำคัญ ท่าบิดตัวก็คือ ต้องมีการออกแรงต้านที่สะโพกต้นขากับเห็นไหมครับไหล่สะบักต้นแขนสองส่วนนี้จะต้องมีแรงต้านกัน การฝึกบ่อยๆจะทำให้เกิดแรงต้านน้อยและทำให้เกิดสมดุลเราจะรู้สึกเบาและสบายในท่าหรืออาสนะ และ ที่สำคัญเมื่อเราเบาและสบายในอาสนะแล้วจะได้ฝึกปราณและฝึกลมหายใจนะครับและฟังเสียงลมหายใจให้เต็มที่มากขึ้นการฝึกใหม่ๆอาจจะหายใจไม่สะดวกนะครับเพราะมีการกดทับช่วงหน้าอกสังเกตดูช่วงท่าบิดตัวพยายามดันหน้าอกเห็นไหมครับ ดันอกออกมา ออกมาโดยเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับพยายามดันออกมาเพราะว่าถ้ามีการกดทับเราจะหายใจไม่สะดวกที่สำคัญ ต้องยืดหลังด้วยนะครับยืดหลังแล้วค่อยบิดนะครับแล้วค่อยบิดใช้แรงต้านโดยใช้สะโพกต้นขาต้านกับเห็นไหมครับ ต้นแขนบ่าไหล่สะบักต้านสองส่วนครับ ความยากก็อยู่ที่ การฝึกใช้แรงต้านนะครับ การจะต้านได้ดี ความสำคัญเราต้องแข็งแรงและก็มีความยืดหยุ่นด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับท่าบิดตัวเป็นท่าที่มีเสน่ห์นะครับฝึกบ่อยๆเราจะรู้สึกสบายตัว ที่สำคัญหลายคนมักจะมีความกลัวนะครับเมื่อเราเจ็บเกิดจากเราโก่งหลังบางทีเราโก่งหลังเราจะบาดเจ็บเวลาเราบิดตัวเราจะโก่งหลังเราจะไม่บิดตัวถ้าเรายืดตัวยังไม่สุดนะครับต้องยืดตัวให้สุดก่อนแล้วค่อยบิดตัวนะครับฉะนั้นโอกาสจะบาดเจ็บมีสูงเพราะหลังเราโก่งนะครับกระดูกสันหลังโก่ง เมื่อเราบิดตัวโอกาสจะบาดเจ็บจะมีสูงฉะนั้นเราพยายามยืดตัวให้ขึ้นให้สุด สุดถึงที่สุดนะครับแล้วค่อยบิดตัวไปโดยการใช้แรงการจะบิดตัวได้ต้องมีแรงต้านนะครับมีแรงต้านสะโพกต้นแขนบ่าไหล่จะไม่เหมือนท่าอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ อันนี้ การมีแรงต้านช่วงคือแรงต้านอาจจะมีแค่ช่วงล่างนะครับ ส่วนบนยังไม่มีครับเป็นพื้นฐานเฉยๆในการบิดตัวนะครับพื้นฐานในการบิดตัวขั้นต้นๆสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพฉะนั้นถ้าคนไหนไม่มีปัญหาสุขภาพก็เขาเรียกว่าพวกกระดูกสันหลังโคตรเรื่องกระดูกหรือข้อต่อต่างๆถ้าเราบาดเจ็บก็งดเว้นให้หายก่อนนะครับแล้วค่อยมาฝึก แล้วจะทำให้เราพัฒนาได้ดีขึ้นอย่าลืมนะครับฝึกท่าชุดเปิดสะโพกบ่อยๆและชุดเปิดไหล่นะครับเปิดไหล่เขาเรียก shoulder นะครับเปิดไหล่ เปิดไหล่จริงไม่ได้ไม่ใช่แค่ไหล่นะครับไหล่จะรวมถึงบ่าเห็นไหมครับต้นแขนสะบักเห็นไหมครับแล้วก็รวมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญกระดูกสันหลังเราจะบริหารเป็นแนวแนวบิด ถ้าเราโก่งหลังจะบิดได้ไม่สุดนะครับเห็นได้นิดเดียวถ้าโก่งหลังถ้าเรายืดหลังเราจะไปได้มากขึ้น จะไปได้มากขึ้นที่สำคัญกระดูกสันหลังมีตั้งแต่ต้นคอเราไล่ลงไปถึง เห็นไหมครับก้นกบเลยจะไล่เป็นแนวฉะนั้นเราต้องยืดยืดให้สุดนะครับยืดตัวให้สุด แล้วค่อยบิด ความเสี่ยงในการบาดเจ็บก็จะลดลงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ Marichyasana C ก็คงมีแค่นี้นะครับคนไหนมีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นะครับจะทยอยเข้ามาตอบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและในครั้งต่อไปเราก็จะมาโฟกัสในท่า Marichyasana B นะครับซึ่งเราจะไม่สามารถหลีกหลีกเลี่ยงได้ถ้าเรายังฝึกโยคะอยู่หรือ โยคะบางสไตล์จะต้องเป็นท่าบังคับเลยนะครับสำหรับ Marichyasana D เอ บี ซี ดี เห็นไหมครับ ก็มีอื่นๆไปอีกนะครับ Marichyasana ก็จะมีหลากหลายท่าทางนะครับมีชุดฝึกเยอะนะครับที่สำคัญ ก่อนฝึกกลุ่มท่าบิดตัว warm up ร่างกายให้พร้อมมีความพร้อมนะครับสังเกตกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องต้อง warm up ให้ถึงโดยเฉพาะข้อต่อต่างๆเพราะว่าถ้าบิดตัวมีผลกับข้อต่อนะครับถ้าเราบาดเจ็บที่ข้อต่อ เราก็ละเว้นไปก่อนโดยเฉพาะกระดูกสันหลังนะครับต้องระวังครับ ฉะนั้น เพื่อ จะได้ไม่บาดเจ็บนะครับสำหรับวันนี้ คงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Narong ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการ เขาเรียกว่า create หรือสร้างสรรค์ชุดฝึกใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับเราจะมีทุกวันนะครับปกติจะมีหลังบ่ายสองมีหลังบ่ายสองทุกวันเลยนะครับจันทร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มีทุกวันนะครับหลังบ่ายสองหรือถ้ามีเวลาเพิ่มก็หลังสี่โมงหรือหลังสี่โมงครึ่งก็จะมาเติมอีกนะครับจะมาอีกรอบหนึ่ง เราได้ฝึกกันเต็มๆสองรอบเพราะว่ารอบที่สองคือหลังสี่โมงหรือหลังรอบนี้นะครับเป็นการเก็บตก ชุดที่เราไลฟ์หรือสตรีมมิ่งที่ผ่านมาช่วงบ่ายสองเพราะบางครั้ง Narong Yogaจะมีมีคลาสสอนออนไลน์ต่อบางวันก็บ่ายสามโมงบางวันก็บ่ายสามโมงครึ่งบางวันก็นักเรียนก็ขอเลื่อนเวลาลงมาเราก็จะเจอกันแบบนิดเดียวบางทีชุดฝึกมันมีรายละเอียดเยอะ Narong ก็อาจจะเกรงว่าอาจจะอธิบายไม่ไม่ครบหรือไม่กระชับนะครับ ก็ค่อยๆมาดูย้อนหลังในวิดีโอที่หรือมาดูสดๆอีกทีในวิดีโอ ที่ไลฟ์รอบสองนะครับหลังสี่โมงเย็นก็จะได้รายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับครับเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ